เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ
เราอยู่กับคาราวานกาสลองค่ะทุกคน
เดี๋ยวทุกท่านจะได้ว่ามาครับมาพี่ใจเย็นใจเย็น
เส้นกาสลองนะคะภาคเหนือใต้นะคะ
เมื่อกี้บอกไม่มาแล้วมั้งเหมือน มาแน่นอน
กาสลองค่ะทุกคน พี่ต๋อมชัยธวัชนำทีมนะคะแล้วก็อาจารย์เดชรัตน์นำทีมค่ะเส้นนี้คือเส้นกาสลองสตาร์ทกันที่พิษณุโลกค่ะกดไลค์กดแชร์ข้อหัวใจ
บอกเลยนะครับชาวพิษณุโลกได้เจอโอ้ใจไม่ดีเลยไม่มาแล้วมั้งเหมือนมานะครับ ลำดับต่อไปนะครับผมขอเชิญพบกับ อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกล
รัวรัวรัวและอย่าลืมนะคะ
และ
โยนดอกไม้ให้แอดคนละดอกสองดอกเพื่อ support ช่องของเราค่ะ
ผู้นำฝ่ายค้านนะครับพี่ต๋องชัยธวัฒน์ตุลาธน
โอ้โห สุดลูกหูลูกตาครับ เอาขอเสียงพิษณุโลกหน่อยแล้ว ขอเสียงแห่งการเปลี่ยนแปลงหน่อยแล้ว ก่อนจะเจอหัวหน้าพรรคก้าวไกลคนแรก เจอหัวหน้าพรรคก้าวไกลคนสุดท้ายก่อนนะครับ <laughs> มาแน่รออยู่แล้ว พี่น้องครับ ยิ่งเข้าใกล้การเลือกตั้ง ผมยิ่งมั่นใจ ว่ากระแส ลมแห่งการเปลี่ยนแปลงมันแรงขึ้นแรงขึ้นแล้วก็แรงอยู่ตรงหน้าตรงนี้แหละครับปรบมือให้พิษณุโลกเลย ปิดหูผมเลย ขออนุญาตลดสักพวงหนึ่งนะครับ การเปลี่ยนแปลงมันเริ่มต้นขึ้นแล้วครับพี่น้อง และมันกำลังแรงขึ้นแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด พี่น้องครับย้อนไปเลือกตั้งปี 2562 สมัยอนาคตใหม่พี่น้อง พรรคการเมืองน้องใหม่ใครก็ไม่รู้ เงินซื้อเสียงก็ไม่มีสสเก่าก็ไม่มีบ้านใหญ่ก็ไม่รู้จัก เปลี่ยนแปลงประเทศล้วนๆเขาบอกว่าไงครับ โอ้โหพรรคแบบนี้เลยเด็กน้อย เลือกตั้งอนาคตใหม่ได้สสสัก5 คนก็ ยากแล้วครับ เป็นไงครับ ปี 62 เลือกตั้งครั้งแรกพรรคส้มพี่น้องมอบเสียงให้ได้สสมา81 คน มาปี 66 เขาก็ดูหมิ่นดูแคลนความเปลี่ยนแปลง เขาบอกว่าอนาคตใหม่ถูกยุบ ไม่มีธนาธรแล้ว เหลือแต่พิธาลิ้มเจริญรัตน์ ไม่มี กระแสไม่มีความสามารถ ไม่มีความเข้มแข็งเหมือนอนาคตใหม่ เลือกตั้งยังไงก็แพ้ มีแต่บอกคนนั้นแลนด์สไลด์คนนี้แลนด์สไลด์เป็นไงใครแลนด์สไลด์ ก้าวไกลพี่น้องมอบเสียงให้พวกเราชนะการเลือกตั้งเป็นอันดับหนึ่งหักปากกาเซียนทุกสำนักมีสส151คนปรบมือให้กับพี่น้องพิษณุโลก ส่งสสมา2คนรอบนี้ เอากี่คนดีครับ5 คนไปเลยนะเอาให้ชนะขาดพี่น้อง แต่มันน่าเสียดาย เราชนะเป็นอันดับหนึ่ง แต่ตั้งรัฐบาลไม่ได้ เพราะมีสวที่แต่งตั้งโดยคสช.เข้ามาขัดขวางเขามาเลือกนายกแทนพี่น้องประชาชน มารอบนี้ปี 69 พี่น้อง เซียนก็บอกอีกโอ้โหพรรคส้มพรรคประชาชนมารอบนี้ ต่อให้ชนะเลือกตั้ง เลือกตั้งก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้ ผู้มีอำนาจเขาล็อกไว้แล้ว ว่าให้นายก เอาคนเดิมชื่ออนุทินชาญวีรกุลเอาไม่เอา พรรคประชาชน ชนะผลการสำรวจความนิยมของพี่น้องประชาชนทุกกระดานบอกว่าพรรคประชาชนเป็นอันดับหนึ่งจะชนะเลือกตั้ง แต่เขาย้ำแล้วย้ำอีกว่าชนะเลือกตั้งไป ก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้ยอมไม่ยอม ยอมไม่ยอม พี่น้องครับและผมเชื่อครับว่าการเลือกตั้งปี 69ไม่มีใครที่จะฝ่าฝืนเจตจำนงและความต้องการของพี่น้องประชาชนได้อีกต่อไป ที่ผมมั่นใจแบบนี้ครับพี่น้อง เพราะนี่เป็นการเลือกตั้งครั้งแรก นับตั้งแต่การรัฐมนตรีแทนเสียงของพี่น้องประชาชนอีกแล้ว ดังนั้นหมายความว่าไงครับ หมายความว่า ถ้าพรรคการเมืองไหนชนะเลือกตั้งเป็นอันดับหนึ่งสิทธิอันชอบธรรมในการเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลตามมติมหาชนต้องเป็นของพรรคนั้นใช่ไม่ใช่ ใช่ไหม แต่ถ้าพี่น้องไม่มั่นใจ8 กุมภาก็เข้าคูหากาส้มทั้งสองใบให้มันชนะขาดลอยไปเลยถูกไหมถูก เอาไม่เอา ต้องการไหมรัฐบาลประชาชน นะครับ ชนะขาดกันไปเลยใครมันก็ปล้น การตัดสินใจของพี่น้องประชาชนไม่ได้ พี่น้องครับ แล้วกระแสแห่งความเปลี่ยนแปลงมันชัดจริงๆชัดกันขนาดไหนครับชัดกันขนาดว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนครับ ท่านรัฐมนตรีสุภาพสตรีท่านหนึ่งจากพรรคภูมิใจไทยขออนุญาตที่เอ่ยนาม ออกมา บอกเลยครับ ไม่เลือกเราเขามาแน่ ถ้าไม่เลือกเรา เขามาแน่ นะครับแปลไทยเป็นไทยแบบนี้ครับ เขากำลังบอกว่า ถ้าไม่เลือกภูมิใจไทย พรรคส้มเป็นรัฐบาลแน่อยากได้รัฐบาลส้มไหม และแปลเป็นไทยอีกทีหนึ่งครับ ถ้าไม่เลือกนั่นหมายความว่าไงครับถ้าไม่เลือกพรรคประชาชนให้ถล่มทลาย นายก ที่เขาล็อกไว้ก็จะเป็นคนเก่าคืออนุทินชาญวีรกูลเอาไม่เอา